พระธรรมในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปกิณกธรรม สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนปกิณกธรรมไว้มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง จงอาศัยการกระทบให้เป็นประโยชน์ของการตัดกิเลส เห็นทุกข์มากเท่าไหร่ยิ่งเบื่อทุกข์มากขึ้นเท่านั้น จิตจะปล่อยวางทุกข์ลงได้ในที่สุด แต่ต้องอาศัยปัญญาพิจารณาประกอบไปด้วย มิฉะนั้นเห็นทุกข์ก็จะเกาะทุกข์ ก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ ถ้าหากมีปัญญาก็จะปล่อยวาง เนื่องด้วยเหตุทุกอย่างตามความเป็นจริง แต่ต้องอาศัยปัญญาพิจารณาประกอบไปด้วย มิฉะนั้นเห็นทุกข์ก็จะเกาะทุกข์ ก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ ถ้าหากมีปัญญาก็จะปล่อยวางเนื่องด้วยเหตุทุกอย่างตามความเป็นจริง การที่จะพ้นทุกข์ได้จะต้องรู้จักพิจารณาใช้ปัญญาใคร่ครวญอยู่เสมอ จึงจะปล่อยวางได้ สอง พิจารณาร่างกาย พิจารณาอารมณ์ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อย่าเอาความไม่เที่ยงมาเกาะติดอยู่ในจิตให้เป็นทุกข์ พยายามรักษาอารมณ์เกาะพระนิพพาน ให้มากๆ อย่าห่วงใคร อย่ากังวลกับเหตุการณ์ใดๆทั้งปวง จงตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อพระศาสนา เพื่อพระนิพพานจุดเดียว ปล่อยวางเรื่องภายนอกลงเสียบ้าง แม้ชั่วขณะหนึ่งก็ยังดี เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามีผล การเจริญพระกรรมฐานให้หมั่นฝึกให้ได้ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าทำอะไรอยู่ก็ให้จิตจับมาเป็นกรรมฐานให้ได้ การเผลอนั้น ย่อมยังมีอยู่เป็นธรรมดา พยายามประคองจิตอย่าให้หวั่นไหวไปกับเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบมากนัก แล้วจะมีความสุขขึ้นในจิต สาม ร่างกายไม่ใช่สาระแก่นสารที่สำคัญก็จริงอยู่ แต่บุคคลใดจะพ้นไปจากร่างกายได้ ก็จะต้องพิจารณาให้เห็นความจริงของร่างกาย จะพูดแต่ปากหรือพูดเอาแต่สัญญานั้นย่อมไม่ได้ เพราะเท่ากับมีแต่ความจำ ไม่ช้าไม่นานก็ลืมผิดกับคำว่าอธิปัญญา คือเห็นอยู่ในความเป็นจริงตามปกติ บุคคลใดที่จะพ้นจากร่างกายได้ ตถาคตขอยืนยันว่า จะต้องพิจารณาร่างกายให้เห็นตามความเป็นจริง จนกระทั่งจิตเข้าถึงคำว่า เอกัคคตารมณ์ หมายความว่าเห็นจริงตามนั้นอยู่เป็นปกติ จึงจะพ้นจากร่างกายนี้ไปได้ สี่ มองเห็นร่างกายแล้วให้ดูอารมณ์ของจิตที่ยึดเกาะร่างกายส่วนไหนบ้าง การมีการถูกกระทบกระทั่งใจ เนื่องด้วยร่างกายเป็นเหตุ ใครจะเกลียดจะโกรธจะแกล้งจะติจะชม ก็เนื่องด้วยร่างกายเป็นต้นเหตุทั้งสิ้น ดังนั้นการพิจารณารูปและนามจะต้องย้อนไปย้อนมา จึงจะเกิดปัญญารู้เท่าทันรูปนาม ตามความเป็นจริงได้ จงอย่าละความเพียรในการปฏิบัติ พึงเร่งรัดกำลังใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในการพิจารณารูปนามอยู่เสมอ นั่นแหละคือหนทางที่จะไปพระนิพพานได้ ห้า การป้องกันคุณไสยทำร้ายกายและจิตไม่ให้สงบ จะต้องไม่มีอารมณ์ ปฏิฆะหรือโกรธ เพราะการภาวนา คาถาต่างๆเพียงเพื่อป้องกันเท่านั้น เจ้าไม่ได้ต่อสู้เพื่อทำร้ายเขา ให้ทำจิตให้สงบ แผ่เมตตาให้มาก จงรักษาอารมณ์จิตให้เยือกเย็น ไม่คิดเป็นศัตรูกับใครเข้าไว้ อย่าโกรธอย่าอาฆาต ภาวนาเพื่อต่อสู้ไปเพื่อป้องกัน เท่านั้นเป็นพอ และจำไว้ อย่าใช้บารมีของตนเองในขณะที่ภาวนาต่อสู้ ให้กำหนดจิตขอบารมีพระพุทธเจ้าองค์ใด องค์หนึ่งก็ได้ หรือพระอริยสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ จะทำให้เจ้าปลอดภัยจากอำนาจคุณไสยทั้งปวง และจงอย่าคิดว่าตนเองเก่ง ถ้าคิดว่าตนเองเก่งเมื่อไร ดีเมื่อไร พระทุกองค์ก็จักไม่ช่วยเจ้า หก ร่างกายที่เห็นอยู่นี้เป็นสมบัติของโลก ไม่มีใครสามารถเอาไปได้ โลกนี้ทั้งโลกก่อไปด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเสื่อมไปในท่ามกลาง มีความสลายตัวไปในที่สุด เจ้าจักยึดถือร่างกายเป็นสรณะที่พึ่งก็ไม่ได้ จักยึดถืออะไรในโลกเป็นที่พึ่งก็ไม่ได้ เพราะที่สุดก็ไม่มีอะไรเหลือ พิจารณาถึงจุดนี้ ฝึกฝนจิตให้รู้จักกับคำว่าธรรมดาให้มาก และยอมรับคำว่าธรรมดาให้มาก และจงรู้จักคำว่าไม่เบียดเบียนร่างกายตนเองให้มากจนเกินไป และรู้จักเมตตาร่างกายตนเองด้วย เพื่อความเป็นสุขของจิต ผู้อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ และอย่ากังวลกับสิ่งภายนอกให้มาก จงเป็นผู้มีธุระน้อย หาความพอดีให้กับกายและจิตให้มากๆ จึงจะพบกับความสุขอย่างแท้จริง เจ็ด การอาศัยความกระทบกระทั่งของอารมณ์เป็นเครื่องวัดกำลังใจที่จักตัดกิเลสนั่นแหละเป็นของจริง ได้ก็รู้ ตกก็รู้ ใช้อริยสัจเป็นหลักสำคัญในการแก้ปัญหา อะไรที่เข้ามาในชีวิตก็จักต้องทนได้ เพราะต้องการจักไปพระนิพพาน ต้องทนได้กับทุกๆสภาวะ ให้ตรวจบารมีสิบเข้าไว้ ขาดตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องทำตัวนั้นให้เต็ม อย่าให้พร่องแม้แต่หนึ่งนาที แล้วการเจริญพระกรรมฐานก็จะคล่องตัวเอง ทำกำลังใจให้สงบและทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเอง หวั่นไหวในการกระทบ สิ่งใดรู้ว่าแพ้ก็ให้แพ้ไป ตั้งกำลังใจกันใหม่ แผ่เมตตาให้มากๆ การปฏิบัติอย่าเครียดคืออย่าเอาจริงเอาจังเกินไป อารมณ์ต้องเบาๆสบายๆ จงอย่าสนใจกรรมหรือการกระทำของผู้อื่น ให้ดูแต่กรรมของตนเองเป็นที่ตั้ง ดูกายวาจาใจของตนเอง เพียรให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น อารมณ์เผลอย่อมมีบ้างเป็นธรรมดา ได้สติก็ตั้งต้นดึงเข้ามาใหม่ แปด เหตุการณ์บ้านเมืองเวลานี้ไม่ดี ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครดีใครเลว เพราะกฎของกรรมเป็นของตายตัว จึงไม่ใช่ของแปลก เป็นเรื่องธรรมดาของกฎของกรรม นักปฏิบัติเพื่อต้องการพ้นทุกข์ จงเห็นกฎของกรรมธรรมดาเหล่านี้ให้มาก และยอมรับนับถือกฎของธรรมดาด้วย จิตจึงจะสงบ จิตจึงจักสงบเย็นลง ไม่โทษเขาหรือโทษใคร ให้เห็นทุกข์ตามความเป็นจริงไว้เสมอ และจงอย่าได้มีความประมาทในชีวิต พร้อมตายและซ้อมตาย เพื่อเอาจิตเข้าสู่พระนิพพานไว้ ด้วยความไม่ประมาท ให้จิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาให้มาก แล้วจิตจักเป็นสุข